ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ถ้าเราพูดถึงเด็กคนหนึ่งที่โตมาบนเกาะเล็กๆ ที่แบบแทบไม่มีใครรู้จักเลย คุณพ่อเป็นภารโรง คุณแม่ก็ต้องทำงานหนักมากๆ เพื่อหาเลี้ยงครอบครัว ใครจะไปคิดล่ะครับ ว่าเด็กคนนี้จะกลายเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกได้ แต่นี่คือเรื่องจริงของผู้ชายที่ชื่อ CristianoRonaldo วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของเขาจากบทความที่เราไปค้นคว้ากันมาครับ ภารกิจของเราก็คือ เราจะมาสำรวจกันว่า ความยิ่งใหญ่ของเขาเนี่ยมันมาจากพรสวรรค์ หรือว่ามาจากความมุมานะที่แบบเหนือมนุษย์กันแน่
ซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องราวของโรนัลโดเนี่ยมันเหมือนเป็นกรณีศึกษาที่ทรงพลังมากๆ คือมันมาท้าทายความคิดเดิมๆของเราเลยที่ว่าจุดเริ่มต้นของคนเรา หรือที่เรียกว่าต้นทุนชีวิตเนี่ย มันจะเป็นตัวกำหนดตอนจบเสมอไป ชีวิตของเขาเหมือนการตั้งคำถามกลับมาเลยว่า ข้อจำกัดที่เราเกิดมาด้วยเนี่ย มันจะหยุดความตั้งใจของมนุษย์ได้จริงหรอ
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดกำเนิดของเขากันเลยดีกว่าครับ บนเกาะมาเดราประเทศโปรตุเกส ปี 1985 ในบทความนี้เล่าภาพได้ชัดมากเลยว่า ที่นี่มันไม่ใช่ศูนย์กลางของวงการฟุตบอลเลยนะ
ใช่ค่ะ เป็นเกาะที่ห่างไกลมากๆ
ครับ แถมสภาพครอบครัวก็ลำบากมาก คุณพ่อก็มีปัญหาเรื่องแอลกอฮอล์ ส่วนคุณแม่ก็ต้องทำงานหลายอย่าง เพื่อให้ลูกๆมีชีวิตรอด คือผมอ่านแล้วมีประโยคหนึ่งที่สะดุดใจมากเลย เขาบอกว่าสำหรับโรนัลโดในวัยเด็กเนี่ย ฟุตบอลไม่ใช่ความฝันหรู แต่มันคือทางรอด
ประเด็นนี้คือหัวใจสำคัญเลยค่ะ มันคือสิ่งที่หล่อหลอมตัวตนของเขาขึ้นมาเลย เพราะมันเปลี่ยนความหมายของฟุตบอลไปหมดเลย ในขณะที่เด็กคนอื่นๆ มองว่าฟุตบอลเป็นงานอดิเรก เป็นกิจกรรมสนุกๆ หลังเลิกเรียนใช่ไหมคะ แต่สำหรับโรนัลโด มันคือตั๋วใบเดียวที่จะพาเขาแล้วก็ครอบครัวออกจากความยากจน มันคือเส้นชีวิตเลย สภาพแวดล้อมแบบนี้มันสร้างสิ่งที่เรียกว่า ความหิวที่มันต่างจากคนอื่นอย่างสิ้นเชิง ไม่ใช่แค่หิวชัยชนะนะคะ แต่มันคือความหิวที่จะมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม
อ๋อ พอพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย มันไม่ใช่การเล่นเพื่อสนุกสนุกแล้ว แต่มันคือการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดตั้งแต่เด็กเลย แล้วความรู้สึกแบบนี้มันส่งผลต่อทัศนคติในสนามของเขายังไงบ้างครับ ในบทความเหมือนจะพูดถึงเรื่องนี้ไว้เยอะเหมือนกัน
ส่งผลโดยตรงเลยค่ะ เพราะพอฟุตบอลมันคือทางรอด ไม่ใช่แค่ทางเลือกเนี่ย เดิมพันมันก็สูงกว่าคนอื่นโดยอัตโนมัติเลย ในบทความมีคำพูดจากโค้ชคนแรก ๆ ของเขาที่พูดตรงกันเลยว่า ตอนอายุยังไม่ถึง 10 ขวบ เด็กคนนี้เอาจริงเอาจังเกินไป เขาเกลียดความพ่ายแพ้แบบเข้าไส้เลย เวลาทีมแพ้เขาจะโกรธมาก ร้องไห้ ไม่คุยกับใครเลย ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้ถ้าเป็นเด็กคนอื่น อาจจะถูกมองว่างอแง แต่สำหรับโรนัลโด มันคือการแสดงออกของความปรารถนาที่มันฝังลึกอยู่ในตัวเขาค่ะ
โห นึกภาพเด็ก 8-9 ขวบ ร้องไห้จะเป็นจะตายเพราะแพ้เกมฟุตบอลแล้วก็น่าทึ่งนะครับ ในขณะที่เพื่อนๆคงคิดว่า ก็แค่เกม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เล่นใหม่
ใช่ค่ะ
แต่สำหรับเขามันไม่ใช่แค่นั้นเลย บทความใช้คำเปรียบเทียบที่ผมว่าคมมาก เขาบอกว่าในขณะที่เด็กคนอื่นเล่นฟุตบอลเพื่อความสนุก แต่โรนัลโดเล่นฟุตบอลเหมือนชีวิตขึ้นอยู่กับมัน ซึ่งพอฟังที่คุณอธิบายมา มันก็เป็นแบบนั้นจริง ๆ
ใช่ค่ะ แล้วความเข้มข้นทางอารมณ์ระดับนี้ ถ้ามองในทางจิตวิทยานะคะ มันคือดาบสองคมที่ชัดเจนมาก บางคนอาจจะถูกความโกรธความผิดหวังพวกเนี้ยทำลายไปเลย กลายเป็นคนเจ้าอารมณ์ในสนามควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่สิ่งที่น่าทึ่งในตัวโรนัลโดที่บทความชี้ให้เห็นก็คือ เขาสามารถเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนพลังงานลบพวกนั้น ให้กลายเป็นเชื้อเพลิงในการฝึกซ้อมได้อย่างไม่น่าเชื่อ ยิ่งผิดหวัง ยิ่งแพ้ เขายิ่งซ้อมหนักขึ้นไปอีก นี่คือจุดที่แยกคนที่มีแค่พรสวรรค์ออกจากคนที่จะกลายเป็นตำนานเลยค่ะ
แล้วพลังที่ว่านี่เองก็นำเขามาสู่การตัดสินใจครั้งใหญ่ที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปเลย ตอนอายุแค่ 12 ปี เขาต้องจากครอบครัวบนเกาะมาเดรา ย้ายไปอยู่ลิสบอนคนเดียว เพื่อเข้าอะคาเดมีของ Sporting Lisbon แค่ลองนึกภาพตามก็รู้สึกว่ามันหนักหนามากนะครับ เด็กอายุ 12 ต้องจากบ้านเกิดไปอยู่ตัวคนเดียวในเมืองหลวง
หนักมากค่ะ มันคือบททดสอบครั้งใหญ่ครั้งแรกในชีวิตของเขาเลยก็ว่าได้ค่ะ และมันไม่ใช่แค่เรื่องคิดถึงบ้านอย่างเดียวนะคะ ในบทความเล่าว่าเขาต้องเจอกับการบูลลี่อย่างหนักเลยจากเพื่อนร่วมทีม เพราะเขาเป็นเด็กตัวเล็กๆ มาจากเกาะ พูดจาติดสำเนียงบ้านนอก เพื่อนๆก็จะล้อเขาว่าเป็นเด็กเกาะทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวมากในช่วงแรก
แล้วเขารับมือกับมันยังไงครับ คือภายนอกเราอาจจะเห็นว่าเขาสู้ แต่ข้างในใจเด็กอายุ 12 มันต้องมีช่วงที่แบบ อยากยอมแพ้ อยากกลับบ้านบ้างไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ มีช่วงที่เขาทรมานมากจนโทรศัพท์ร้องไห้กับแม่ทุกวันเลย แต่จุดที่น่าสนใจมากๆ คือรูปแบบการตอบสนองของเขา ซึ่งมันสะท้อนตัวตนที่ถูกหล่อหลอมมาตั้งแต่เด็กเลย คือพอเจอกับอุปสรรคหรือคำดูถูกเนี่ย เขาไม่ได้ตอบโต้ด้วยการทะเลาะ หรือว่าเก็บตัวเงียบๆแล้วยอมแพ้ แต่เขาเลือกที่จะตอบโต้ในสนามซ้อม บทความบอกชัดเลยค่ะว่าเขาเปลี่ยนคำดูถูกพวกนั้นให้เป็นพลัง เขาจะมาถึงสนามซ้อมเป็นคนแรก แล้วก็กลับเป็นคนสุดท้ายเสมอ เหมือนบอกกับตัวเองว่า คนพวกนี้จะได้เห็นดีกันในสนาม
โอ้โห การเปลี่ยนคำดูถูกให้เป็นเชื้อเพลิงนี่คือสุดยอดทัศนคติเลยนะครับ พอฟังแบบนี้แล้วก็นึกภาพออกเลย เหมือนกับว่าสนามซ้อมกลายเป็นที่ปลอดภัยของเขา
ใช่ค่ะ เป็นโลกของเขาเลย
ที่ที่เขาสามารถพิสูจน์คุณค่าของตัวเองได้ โดยไม่ต้องใช้คำพูดเลย แต่ดูเหมือนว่าต่อให้ใจสู้แค่ไหน อุปสรรคทางร่างกายก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย อย่างตอนอายุ15 ใช่ไหมครับที่เจอเรื่องใหญ่
ใช่ค่ะ เป็นอุปสรรคที่เกือบจะทำให้ทุกอย่างลงในพริบตาเดียว ตอนอายุ 15 แพทย์ตรวจพบว่าเขามีภาวะหัวใจเต้นเร็วผิดปกติ ซึ่งเป็นภาวะที่อันตรายมากสำหรับนักกีฬาอาชีพ ทางเลือกก็คือต้องผ่าตัด และมันก็มีความเสี่ยงที่อาจจะต้องเลิกเล่นฟุตบอลไปตลอดชีวิต
โอ้โห เรื่องนี้ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับนึกว่าเส้นทางของเขาจะราบรื่นมาตลอด ที่แท้ก็เคยเฉียดจุดที่อาจจะไม่ได้เล่นฟุตบอลอีกเลยเหรอครับสำหรับเด็กที่ทุ่มเททุกอย่างมาทั้งชีวิต ยอมจากครอบครัวมา เพื่อสิ่งนี้คำวินิจฉัยของแพทย์ตอนนั้นคงเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาเลย
มันคือฝันร้ายที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้เลยค่ะ ความฝันทางรอดของครอบครัว ทุกอย่างที่สร้างมา มันแขวนอยู่บนเส้นด้ายเลย แต่สิ่งที่น่าทึ่งและตอกย้ำความแข็งแกร่งทางจิตใจของเขาก็คือ การฟื้นตัวหลังจากนั้น การผ่าตัดด้วยเลเซอร์ผ่านไปด้วยดี และหลังจากพักฟื้นแค่ไม่กี่วัน บทความระบุว่าเขากลับมาลงสนามซ้อม เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น เหมือนไม่เคยหยุดพักมาก่อนเลยด้วยซ้ำเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่แค่การฟื้นตัวทางร่างกายนะคะ แต่มันเป็นการแสดงถึงสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งมากๆ การที่ได้เฉียดใกล้กับจุดที่อาจต้องเสียทุกอย่างไป มันน่าจะยิ่งตอกย้ำความเชื่อและความทุ่มเทที่เขามีต่อฟุตบอลให้รุนแรงขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลย
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าอุปสรรคครั้งนั้นไม่ได้ทำให้เขาอ่อนแอลงเลย
ไม่เลยค่ะ
แต่กลับทำให้เขาแน่วแน่กับเส้นทางของตัวเองมากขึ้นไปอีก และหลังจากผ่านวิกฤตครั้งนั้นมาได้ ไม่นาน โลกก็ได้รู้จักชื่อของเขาจริง ๆ จังๆ ในคืนที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ไปเลย
ใช่ค่ะ คืนแจ้งเกิดในปี 2003 ในเกมอุ่นเครื่องระหว่าง Sporting Lisbon กับ Manchester United ที่ตอนนั้นคือหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลย
ผมอยากให้เราลองนึกภาพตามกันนะครับ เด็กหนุ่มอายุ 18 รูปร่างผอมบาง ลงเล่นเจอกับนักเตะระดับโลกของแมนยู แต่ตลอด 90 นาทีในวันนั้น โรนัลโดโชว์ฟอร์มได้แบบ โดดเด่นจนไม่น่าเชื่อ เขาใช้ความเร็ว เทคนิค การเลี้ยงบอลที่ไม่มีใครคาดคิด ปั่นป่วนแนวรับของแมนยูจนเรียกได้ว่าหัวหมุนไปหมด
เล่นดีมากจริง ๆ
ในบทความมีเกร็ดที่น่าสนใจมาก เขาเล่าว่าหลังจบเกมเนี่ยบรรดานักเตะซีเนียร์ของแมนยูเองนี่แหละ ที่ทนไม่ไหว เดินไปบอกผู้จัดการทีมในตำนานอย่างเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันว่า เราต้องเซ็นเด็กคนนี้ให้ได้สถานเดียว
ซึ่งถ้าเรามองผิวเผินนะคะ อาจจะคิดว่านั่นคือโชค หรือเป็นคืนที่ฟอร์มเข้าฝัก แต่ถ้าเราเชื่อมโยงเหตุการณ์นี้กับเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันจะเห็นภาพชัดเลยว่ามันไม่ใช่โชค แต่มันเป็นผลลัพธ์ของการเตรียมตัวมาเป็น 10 ปี ทุกการฝึกซ้อมพิเศษหลังเพื่อนกลับบ้านหมดแล้ว ทุกหยดเหงื่อ ทุกหยดน้ำตาที่เขาเสียไปตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆ บนเกาะมาเดรา มันถูกบ่มเพาะมาเพื่อรอโอกาสในวันนั้นพอดี นี่คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของคำพูดที่ว่า ความสำเร็จคือจุดที่การเตรียมพร้อมมาพบกับโอกาส โอกาสมาถึง และเขาพร้อมที่จะคว้ามันไว้ เพราะเขาทำงานหนักมาทั้งชีวิตเพื่อวินาทีนั้น
และผลลัพธ์ก็คือประวัติศาสตร์เลย ไม่กี่วันต่อมา เขากลายเป็นนักเตะวัยรุ่นที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนานที่เรารู้จักกันดี แต่ทีนี้มันก็กลับมาสู่คำถามตั้งต้นของเราครับ หลายคนยังมองว่าโรนัลโดเก่งเพราะพรสวรรค์ที่ติดตัวมาแต่เกิด แต่จากที่เราคุยกันมาทั้งหมด มันเหมือนกับว่าเราเข้าใจผิดมาตลอดเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ดิฉันคิดว่านั่นคือแก่นของเรื่องราวทั้งหมดเลย เรื่องราวของโรนัลโดคือการท้าทายมายาคติเรื่องอัจฉริยะโดยกำเนิดอย่างสิ้นเชิง คือแน่นอนว่าเขามีพรสวรรค์เป็นทุนเดิม ไม่มีใครปฏิเสธเรื่องนั้นได้ แต่สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากนักเตะพรสวรรค์สูงคนอื่นๆ อีกนับร้อยนับพันที่เคยมีมาแล้วก็หายไป คือสิ่งที่บทความเรียกว่า จริยธรรมในการทำงานหรือ work ethic ที่หนักหน่วงราวกับเครื่องจักรเลยค่ะ
ผมว่าคนส่วนใหญ่รวมถึงตัวผมเองด้วย อาจจะยังนึกภาพไม่ออกว่าจริยธรรมในการทำงานของเขามันสุดขั้วขนาดไหน ในบทความมีตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมไหมครับ
มีเยอะมากค่ะ และมันไม่ใช่แค่เรื่องในสนามด้วยนะ มันคือการใช้ชีวิต 24 ชั่วโมงของเขาเลย ตัวอย่างที่ชัดๆเลยก็คือ หลังจากการซ้อมทีมปกติจบลง ทุกคนแยกย้ายกลับบ้าน แต่เขาจะอยู่ซ้อมต่อคนเดียวเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมยิงฟรีคิก การฝึกทักษะเฉพาะตัว หรือการเข้ายิมเพื่อสร้างร่างกาย นอกสนามก็เข้มงวดยิ่งกว่า เขามีนักโภชนาการส่วนตัวควบคุมอาหารทุกมื้อ ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ เข้านอนตรงเวลา พักผ่อนเพียงพอ ทุกอย่างในชีวิตเขาถูกออกแบบมาเพื่อเป้าหมายเดียว คือการเป็นนักฟุตบอลที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ฟังดูแล้วเหนื่อยแทนเลยนะครับ แค่เป็นนักฟุตบอลอาชีพก็ยากแล้ว นี่เหมือนกับต้องอุทิศทุกวินาทีของชีวิตกับมันเลย มีคำพูดหนึ่งของเขาที่บทความอ้างอิงไว้ ซึ่งผมว่ามันสรุปตัวตนของเขาได้ดีมาก เขาบอกว่าถ้าคนอื่นซ้อม1ชั่วโมง ผมจะซ้อม2ชั่วโมง ความคิดแบบนี้เองสินะครับ ที่พาเขาจากเด็กยากจนบนเกาะสู่จุดสูงสุดของโลกฟุตบอล
บทความใช้คำว่า เครื่องจักรแห่งความพยายาม ซึ่งดิฉันว่าเป็นคำที่อธิบายตัวตนของเขาได้ดีที่สุดเลย พรสวรรค์อาจจะพาเขามาส่งถึงหน้าประตูได้ค่ะ แต่ความพยายามและวินัยที่ไม่เคยลดละต่างหากที่พังประตูนั้นลง และพาเขาเดินไปสู่จุดสูงสุด มันแสดงให้เห็นว่าความยิ่งใหญ่ได้ไม่ถูกมอบให้ แต่ถูกสร้างขึ้น ด้วยการกระทำซ้ำๆในทุกๆวัน การกระทำที่คนทั่วไปมองว่าน่าเบื่อ ยากลำบาก แต่มันคือสิ่งที่เขาทำเป็นกิจวัตรจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว
พอเรามองย้อนกลับไปทั้งหมดเลยนะ ตั้งแต่เด็กชายบนเกาะมาเดราที่เตะบอลในสนามดิน สู่การย้ายมาอยู่ลิสบอนคนเดียวตอนอายุ 12 การเผชิญหน้ากับโรคที่เกือบทำลายความฝัน และก้าวขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลก มันชัดเจนเลยนะครับว่าเรื่องราวของโรนัลโดมันเป็นมากกว่าเรื่องของฟุตบอล
ใช่เลยค่ะ
แต่มันคือเรื่องราวของคนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ยอมให้จุดเริ่มต้นมาเป็นตัวกำหนดจุดจบของชีวิตตัวเอง
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วมันทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ลึกซึ้งให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะ คือเรื่องราวนี้เน้นย้ำถึงพลังของความมุ่งมั่นและความพยายามส่วนบุคคลอย่างมหาศาล แต่ในโลกปัจจุบันที่เรามักจะให้ความสำคัญกับพรสวรรค์ โอกาส หรืออภิสิทธิ์แต่กำเนิด มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองว่า อะไรคือความหมายที่แท้จริงของการกุมชะตาชีวิตของตัวเอง และสุดท้ายแล้ว ระหว่างสถานการณ์ที่เราเกิดมา กับพลังแห่งความพยายามที่เราสามารถสร้างขึ้นเองได้อย่างไม่สิ้นสุด อะไรคือตัวกำหนดผลลัพธ์ในชีวิตของเรามากกว่ากันแน่ค่ะ